เรื่องมันก็จะประมาณว่า ตระกูลชินวัตรเนี่ยกับฮุนเซนเนาะก็จะเป็นเพื่อนกัน ทักษิณมักจะอ้างว่าเป็นเพื่อนกันเนาะเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ แต่ทีนี้น่ะไอ้คำว่าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของทักษิณและฮุนเซนเนี่ยสำหรับฮุนเซนแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกัน เพราะว่า สำหรับฮุนเซนแล้วก็มันก็จะเป็นประมาณว่ามันก็จะมีพรรคฝ่ายค้าน อีก ของ ประเทศกัมพูชาเนี่ยที่ชื่อว่าสมรังสีเนี่ย นะครับมักจะเอาข้อนี้ มา วิพากษ์วิจารณ์ฮุนเซนเนาะว่าเอ้ยฮุนเซนมึงมีเพื่อนชื่อทักษิณอยู่ประเทศไทยทีนี้ละมึงก็จะไปอ่อนข้อให้เขา มึงก็จะไปอ่อนข้อให้เขา มึงก็จะไปอ่อนด้อยให้ประเทศไทย ชิบหายแล้ว ฝ่ายของฮุนเซนเองก็อยากสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนเนาะใช่ไหม อยากสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนว่าเฮ้ยกูไม่ได้อยู่ใต้อานัตของใครนะเว้ยถึงเป็นเพื่อนกูก็ไม่ได้ก้มหัวให้ทักษิณนะ แม่นี่ก็เล่นใหญ่เลยทีนี้อยากเอาใจ แบบสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่ากูเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะ ก็สร้างให้ทหาร กดดันเข้าไป บุกมันเข้าไป ไอ้ฝ่ายทักษิณเองนี่ก็ เฮ้ยเคลียร์ได้เพื่อนกันไอ้ชิบหายมึงคิดไม่ถึงข้อนี้น่ะทักษิณ มึงคิดแต่ว่าฮุนเซนเป็นเพื่อนมึงน่ะแต่ฮุนเซนเองก็ลำบากใจเหมือนกัน อยากเล่นด้วย แต่ฝ่ายค้านของกัมพูชาเขาไม่ได้เล่นด้วยนี่เขาจะ ปลูกปั่นประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกัน กูพูดเองกูยังงงเองชิบหาย <coughs> กัมพูชาเองก็ทีนี้ ยิ่งทักษิณพูดว่าเป็นเพื่อน ฮุนเซนเองก็ ไม่อยากเจรจานะครับ มันเจรจาไม่ได้ แล้วพอผลสุดท้ายว่าเจรจาไม่ได้ฮุนเซนไม่เล่นไม่อยากเล่นด้วยกับทักษิณ ไม่อยากใช้คำว่าเพื่อนนะ ไอ้ที่ทหาร ของกัมพูชานี่ที่ส่งมาประชิดชายแดนก็คือเป็นหมากนะครับเป็นหมากให้ฮุนเซนเท่านั้นแหละ นะครับ บางทีก็ส่งทหารตัวเองรู้เลยแหละว่าส่งทหารมาก็ต้องตายอยู่แล้วแหละ แต่สร้าง เขาเรียกว่าอะไรวะ สร้างเกมให้ตัวเองให้สากลโลกดูว่าถูกไทยรังแกทั้งที่ไอ้ยิบหายเนี่ยมึงอะรังแกประเทศไทย นะครับ ผมมองว่า เขมรรังแกประเทศไทยดูจากอะไรรู้ไหมดูจากรัฐบาล มันทำให้ถูกมองว่า ประเทศไทยถูกรังแกเขมรรังแกประเทศไทยอยู่เพราะรัฐบาลมันอ่อนมันอยากคุยกับเขาอย่างเดียวมันอยาก โอ้เขมรอย่างเดียวนะเฮ้ยคุยกันนะอย่างนั้นนะคือคุกเข่าประมาณนะคานเข่าไปหาเขมรนั่นแหละ เนาะ <coughs> ผมมองว่ารัฐบาลนี้กระจอกผมเคยเชิดชูตระกูลชินนะเชิดชูแบบโอ้รักเสื้อแดงอะไรเนี่ย แต่มันนานมาแล้วตั้งแต่นานแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เหรอ <laughs> เหี้ยยิบหายเลย <laughs> โอเคบ๊ายบาย